นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยระหว่างการเดินทางนะคะ โดยเครื่องบินกองทัพอากาศ ร่วมกับนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและนางสาวธีรารัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็มีการประชุมกับนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อ ติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงรายต่อเนื่องนะคะไปถึงแม่น้ำโขงนะคะที่จะต้องเตรียมการรับมือนะคะในพื้นที่จังหวัดเลยและจังหวัดหนองคาย ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการกำชับในการเตรียมความพร้อมรับมือมวลน้ำนะคะที่จะลงไปตามแม่น้ำโขงด้วยรวมถึงการติดตามนะคะการลงพื้นที่วันนี้ก็จะมีการเร่งรัดเรื่องของการ เยียวยาที่จะให้ทันท่วงทีนะคะแล้วก็เรื่องของการฟื้นฟูความเสียหายจากน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สายและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ
มันก็ท่วมอยู่ดีก็ต้องหนี
เขาอยู่บนรถ
แต่ก็ไม่ยอมออกมาจาก
เขากลัวของเขาหาย
ถ้าระบบประกันด้วยถ้าหายเท่าไหร่เราจ่าย
เพราะฉะนั้น ไอ้เครื่องเนี้ยตอนนี้เราไปสำหรับคนที่พร้อมจะออกเนี่ยเราให้ออก แต่ว่ายังมีอีก5 ชุดเดี๋ยวเราจะส่งเข้ามาเพิ่มถ้าต้องการ ก็คือนี่ใช้คอปเตอร์ลำเลียงคนแล้วก็เอาของที่ไป อย่างที่ใช้อยู่
เพราะมันก็จะเหมือนอันนั้นนะที่เราจับในเรื่องของเกษตร ว่ามีพื้นที่เสียหายมากน้อยแค่ไหนก็เป็นตัวเลขได้เหมือนกันว่าเบสก็ต้องเป็นตัวเลขแล้วก็บอกชาวบ้านได้เลยว่ามัน ได้
แต่ตอนนี้ยังไงก็ตามเราใช้ปภใช้ทหารและใช้มหาดไทยกับตำรวจคืออย่างน้อยก็เพิ่มคนเข้าไปดูแล นะครับโดยเฉพาะคนที่ออกมาเราก็จะเฝ้า บ้านเฝ้าอะไร
มีอะไรที่มัน
ไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยนอกจากที่เราว่ากันก็คือที่เลยแล้วก็หนองคาย
เลยกับหนองคายควรไปเตรียมก่อนครับ
แต่ยังไม่รู้พื้นที่นะว่าหนองคายเนี่ยที่แจ้งเตือนไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ชาวบ้านเริ่มขนของไปหรือยังไงเพราะตอนนี้อย่างที่หญิงพูดอะ
ชาวบ้านเราไม่ทราบ
ที่ว่าให้คนไป
ทางกลาโหมเราประสานกับทางผู้ว่าทางจังหวัด
หน้างานไป มาเลยนั่นน่ะ อันไหนพื้นที่ไหนที่ชัวร์แล้วว่ามันมาหมดแน่ต้องขนของ
เดี๋ยวเราเจอ
เดี๋ยวสั่งการให้ทางกลาโหม
ลงไปก็เจอท่านปลัด
บอกท่านรัฐมนตรีช่วยดูด้วย
ได้ ท่านปลัดมหาดไทยก็จะถามว่า
ที่ลงไปเราจะท่านปลัดเก่งเราเจอที่
ใช่ปลัดเก่ง
อะไรอยู่ในพื้นที่นี้ครับ
ค่ะเมื่อวานนี้
แล้วก็
วันสองวันเข็นหนีหมดเลย
นอกเหนือจากการติดตามสถานการณ์ที่จังหวัดเชียงรายแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงสถานการณ์น้ำท่วมนะคะในพื้นที่ภาคอีสานนะคะริมน้ำโขงนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดเลยและจังหวัดหนองคายซึ่งต้องเตรียมรับมือด้วยค่ะ
ที่ท่านนายกพูดถึงเรื่องการ ว่า มีคณะกรรมการอยู่ไหนเนี่ย
ฝากเถอะ
นี่เป็นภาพนะคะมุมสูง สถานการณ์น้ำท่วม ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็จะบินไปที่สนามบินแม่ฟ้าหลวง ก็โอ้ น้ำก็ยัง ท่วม ในเขตเมืองนะคะ แม้ว่าจะมีการเริ่มลดลงบ้างแล้ว สำหรับการลงพื้นที่วันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็จะไปเยี่ยมผู้ประสบภัยที่อำเภอแม่สายก่อนและหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะวันนี้ศรีชัย The Reporters รายงาน